เนาะืัอน,นี้เฮาสีพาทุกคนมาห้ประวัติพัญญาสีโคตเนาะซึ่งพญญายสีโคดนี่มีตำนานเราผ่านกันมาเนาะซึ่งพญายสีโคดนี่เป็นบุคคลที่มีพลังมังสาเนาะเป็นคนที่แข็งแกร่งสามารถปราบสัตว์ได้ทุกประเภทหรือว่าปราบสัตว์ไนได้โดยเฉพาะแมนร้างซึ้นกวุวยปันตัวนี้เนาะซึ่งเป็นปั้มปันจำลองว่าอันนี้ปัญญาสีโคตซึ่งสร้างนี่เป็นสร้างที่ตัวให้ตัวที่กกว่ากบขวปรปชาซนปลาไทยะชาชน แต่ทั้งเมืองทั้งแข่นได้ประกาศว่าไผ่สามารถจะมาปราบซัดหรือว่าตัวสร้างนี้ได้เพื่อช่วยไปสนเกยประกาศหาแจ้งทั่วสารทิศก็เลยมีพญาสิโคตนี่เปลี่ยนบุคคลที่ดีมีพลังบังซามีมีอ่าอำนาจเลยมาปราบสร้างได้ทั้งตัวอย่าถทอว่าสร้างนี้อยู่อยู่ใต้อำนาจคนเนาะทอว่าสร้างยอมภาวะคนมีพลังแต่ย่านตัวพญาสิโคตก็เลยมากราบมาไหว้และสุดท้ายสร้างกับพิดมิตเนาะมิทกับพญาสิโคต เป็พยาสร้างจะได้มาหนกมาวายพญาสิโคตนะครัซึ่งกระบอกพิเศษหนงคนคือว่ามีกระบอกเนี่ยกระบอกเพชรหรือว่านี่ปิดอาวุธที่เฮดให้พญาสิโคะนี่มีพลังละสวัดรปราบป่ามศัตรูได้นี่มยนภาพจำลองเพิ่นซึ่งว่าตะบองตะบองแบนอาวุธอันหนึ่งของพญาสิโคดจินไซซิวาพญาสิโคดสัตว์เขากลกับมาเบิงว่าตอนนี้ธาตุมาธาตุตั้นพญาสิดาธาตุ เซงว่าเพื่อนได้เสียชีวิตลงในตำนานว่าพญาสิโคตนี่ไผ่กระบอกสามารถ่าได้หรือว่าเหตุอย่างได้ต่างๆเนาะเพราะว่าเพื่อนมีมีเวทมนต์หรือมีพลังหลายอย่างอยู่ในทางกาย่นเนาะและ้วก็มีอ่าไผ่กระบอกคมสามารถขาได้แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งในจุดอ่อนของเพื่อนก็คือว่าจุดอ่อนของเพื่อนมันแม่นอยู่มูทวาลหรือว่าอ่าเพื่อนได้เผยความลับนี้ให้แกผู้เป็นเมียแล้วเมียไปเปิดเผยให้แกผู้เป็นพ่อพ่อ่านพ่อย่านว่า พญาสิโคนี่จะมางัดบาลลังก็เลยถามเมียผู้เป็นลูกสาวว่าผัวหันมีจุดอ่อนอยู่ใส่เนาะเลยเมียก็บอกเมียไปถามผัวผัวว่าจิกออนค่อยมันอยู่ภูทวารหรือวันเก้านั่นเดิมเนาะก็เลยว่าเมียหงูแล้วไปบอกพ่อต่อพ่อเมียทำทีว่าเมียโบงูพอสีหวังทำให้ต่อพญาสิโคตแต่ว่าพญาสิโคตนั่นก็ได้บอกเมียแล้วเมียไปบอกให้พ่อต่อพ่อก็เลยคิดอยากทำลายรยาอจะฆ่าพญาสิโคดกันเลย ห่างแห้วใส่ให้พญ,ญาชิโกดเลื่อนเสิร์ฟเพื่อนไปกินงานเลี้ยงอยู่อ่าอยู่เพือนหลังจากนั้นเพื่อนก็นมีกินอาหารแล้วก็มีอ่าปวดอ่าเลยไปห้องน้ำก็เลยว่าขห้องน้ำแล้วก็มี้หอกเสียแผลขึ้นมาในกุธวานเพื่อนแล้วเพื่อนก็นเสียชีวิตจิกก็เลยไหลน้ำลงมาเป็นหมอกหอดเมืองสีเมืองนี่เราหรือเมืองตะเข่งนี่แหละตะกี้เพื่อนครับไปวันมาเสียชีวิตนี่ก็เลยว่ามีท่าเพื่อนขึ้นไว้นี่ทุกๆปีเนาะจะมีอาเฮ็ดบุญอยู่ท่า ท่านเกาหรือว่าซึ่งพระเอกราท่าน,นมังเกาไ้่าน,าานพินทาสีโคตะบอก่อนพญาสีโคดจะเสียชีวิตเพิ่นได้มีความเสียใจและเพิ่นก็ได้มีคำสาปแชงให้เมืองเวียงจันทร์ในตอนนั้นว่าขอให้เมืองเวียงจันทร์มีความเจริญและการพัฒนาท่อสร้างผัดหู และสากับงูแลบลิ้นนี่ก็มีความหมายว่าความหมายก็คือว่าเขาจะเห็นสร้างพับหูหรือว่างูแลบลิ้นนั่นโบเมนเรื่องง่ายหรือว่าจะใช้เวลาดุลจริงจะเห็ดเ่อหนึ่งในการหนิงติงหรือว่าในการอ่าหนิงหูหรือว่าแลบลิ้นของตัวงูและตัวสร้างและวว่าอีกความหมายหนึ่งก็คือว่าโปอยากให เมืองเวียงจันทร์มีการพัฒนาไว้ถ้าเมืองเวียงจันทร์จะมีความเจริญหูงเืองสีวิไลจุนกลัวจะมีสิ่งนี้ปรากฏขึ้นอยู่ในประเทศลาวหรือว่าอยู่นครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งจะ ให้มีหินฟูมีงูใหญ่ผ่านและมีสร้างเพือกเข้ามาในประเทศลาวซึ่งชาวนาครหล,ลวงเวียงจันทน์เห็นว่าปัจจุบันนี้แมนได้พ้นจากคำสาบของพญาสีโคตแล้วซึ่งเพิ่นให้มีอยู่สามโอจึงจะให้ประเทศลาวจเจริญซันว่ามหดปัจจุบนันนี้สามสิ่งที่กาวมานั้นมีเป็นที่ห้หอยแล้วซึ่งเขามาตีความหมายน้ากันว่าอันที่หนึง ก้อนหินฟูนั่นหมายถึงอย่างก้อนหินฟูนั่นก็หมายถึงว่าขวาัวํามในน้าของซึ่งในปัจจุบันเรามีขัวมิตรภาพลาวไทยหาแหงซึ่งแหงที่หนึ่งเมนขัวมิตรภาพระว่างหนองหนองนะคายนครหลวงเวียงจันทร์และแหงที่สองขัวมิตรภาพเมน แข่งมุกดาหารประเทศไทยและแขงสวรรณเขตประเทศลาวและขวมิตรภาพแห่งที่สามแมนแขงนครพนมประเทศไทยและแข่งขมวนประเทศลาวและขวมิตรภาพแห่งที่สี่แมนเสียงของแขงเสียงลายประเทศไทยและหวยทรายแข่งโบแก้วประเทศลาวและแห่งที่ห้าแมนอยู บึงการหรือว,ว่าแข่งบึงการประเทศไทยและแข่งบริคมไซสประเทศลาวนี่เห็นได้ว่าหินฟูน้านี่กตความหมายว่าเป็นขัวมิตรภาพระหว่างสองประเทศลาวและไทยและข้อหมายอันที่สองคืองูใหญ่นั่นหมายถึงอย่างคำว่าง,งูใหญ่ที่มีวามหมายว่าเขามีเส้นทางรถไฟ ในปัจจุบันคือเส้นทางรถไฟจากไทยมาลาวและสิ่งที่โดดเด่นกมูในปัจจุบันนี้ก็แมนทางรถไฟคมไวสูงลาวจีนซึ่งสื่อสารเห็นว่านี่เป็นงูตัวใหญ่ที่ผ่านเข้ามาประเทศลาวหรือว่าสามารถมีสิ่งจเจริญเข้ามาแล้วก็คือคมไวรถไฟนะหรือว่ารถไฟคมไวสูงระหว่างลาวจีน ชึงในปัจจุบันนี้ซึ่งมีหลายคนที่ได้ไปสมไส้และเห็นได้ว่ามีความงดงามและทันสมัยหลายและตัวที่3หรือว่าตัวสุดท้ายให้มีสร้างเผือกเข้ามาคำว่าสร้างเผือกในที่นี้ก็ตีความหมายว่า เอามีชาวต่างประเทศหรือว่าฝรั่งหรือคนประเทศเอเชียได้เข้ามาลงทุนหรือว่าได้เข้ามาพัฒนาประเทศลาวเขาและการยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างลวงหลายนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความหมายว่าสร้างเพื่อเข้ามาประเทศลาวเฮาและการลงทุนอยุบันเฮาก็มีหลากหลายบริษัทหรือว่าสากลที่ได้เข้ามาพัฒนาประเทศลาวเฮาเ่นย่างเฮาก็มีเคื่อนไฟฟ้า หลายเขื่อนอยู่ในประเทศลาวเฮาและก็มีโบเฮหรือว่าโบคำหลากหลายอยู่ในประเทศลาวเฮาเนอะซึ่งเห็นได้ว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความฮวงเหงืองเหลืองเลื่อมก็ความหมายก็คือสร้างเพือกนั่นเอง ถือได้ว่านครหลวงเวียงจันทร์หรือว่าประเทศลาวเฮาได้พ้นออกจากคำสาปข,ของพญาสีโคตแล้วจริงเหตุให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีการพัฒนาและมีความหุงเฮืองสีวิไลยอย่างวงไวมาหอดปัจจุบันนี้และยังจะสืบต่อในการพัฒนาต่อไปอีก คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นข้อมูลที่ให้เห็นกันเราประวัติหรือว่าตำนานในระยะผ่านมาของพญาศีโคตว่ามีความหมายแนวใดหรือมีคำสาปแจงแนวใดในตำนานที่ไหลลกมาและซึ่งปัจจุบันนี้ก็เห็นหลายสิ่งหลายอย่างปรากฏการที่พ้นการให้คำสาปหรือว่าพ่นจากสิ่งที่พญาศีโคตได้วาไว้ ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดขอโทษขอไภหรือเราสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันได้และขอขอบใจสำหรับทุกคนที่ัำชมคลิปจนจบ